กันนะคะจริงจริงแป๊บเดียว EP เท่าไหร่ละสิบเอ็ดแล้วก็เร็วมากอะเร็วแบบเร็วมากๆเลยค่ะตอนถ่ายนานตอนตอนถ่ายแปบเดียวแปบเดียวใช่แต่สนุกค่ะสนุกทุก EP เลยแล้วก็ EP นี้ก็ สนุกเป็นพิเศษเลยเนาะใช่เพราะว่า EP นี้มีความพิเศษเพราะเราไปนี่กันไปแพระไปไหนนะคะไปแพ้เล่นทำอะไรตลกๆไปแพ้ไปแพรกันใช่เพราะว่าไปเขาเรียกว่าไงดีไปสืบสารวัฒนธรรมคือมันน่าจะเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ในปิ่นักที่แบบแฟนๆแล้วก็ทุกคนที่ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้น่าจะแบบไปตามรอยใช่เพราะว่าภาพสวยแล้วก็ กิจกรรมที่เราไปทำในในซีรีส์ก็คือค่อนข้างที่จะเยอะมากทั้งอะไรนะทอผ้าสิ้นใช่เออทำโคมโคนโคมลูกโคมโคนทำทำไมเขินไอคอนเบสโคมโคมอันที่มันแบบโคมลอยโคมลอยอะไรอย่างนั้น ใช่แล้วก็ชุดสวยมากๆชุดสวยมีอันนี้ด้วยมีมีรำด้วยแบบพื้นเมืองเลยร้านนาเลยี่ินรำใช่แต่งชุดรบชุดล้านนาเลยแต่งชุดล้านนาเลยแบบคนสมัยก่อนเลยสวยเลยทุกคนแต่งเพราะว่าเราสวยชุดมันส่งชุดส่งคนคนส่งอะไรส่งของจ้ะอาทิตย์ที่แล้วก็คือทะเลหวานเลยนะค่ะอาทิตย์นี้เนี่ยไงหนูบอกแล้วว่าหลังจากนี้ก็ให้เตรียมใจเยอะๆ มันจับมันจับได้เลยใครจับคะตำรวจมันมีคำขู่ปิดท้ายอะนุคุณอ้นคุณอ้นไงแต่เขาจะทำจริงหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่งจริงจร่งความรักมันไม่ใช่ความลับเลยนะมันมีคนอาจจะต้องอาจจะต้องรอดูอีพีนี้ด้วยกันก่อนว่าแบบบางทีบางทีเราอย่าไปตัดสินคนที่ผิวเผินอาจจะต้องรอก่อนแล้วตับมันจะเริ่มพังหรือยังเพราะว่ามันแบบ ให้ให้อีกหนึ่งอีพีหลังจากนี้อาจจะอาจจะเจ็บตับกันแล้ววันนี้มาเก็บความสุขเยอะๆเพราะหลังจากนี้สปอยมาเนี่ยไม่แต่ว่าคุณปิ่นไปที่ไหนก็ฮอตที่นั่นเลยนะขึ้นเหนือออกใไซต์พุทหทวดใจเมืองลามอ๋อเป็นยังไงสิคอเจ้าเมืองลามก็จะมีการเข้าหาบ้าง แต่อันนี้ไม่ยอมหรอกค่ะเราจะปฏิเสธเขายังไงอะคนเก่าก็ายังพาราคาซายูเลยนะอ๋อคุณเกลือ <c oughs> อ๋อหนูหรอหนูว่าคุณปิ่นเขาก็ชัดเจนในฉบับของเขาถ้าอะไร <ม S 1> ชอบก็ชอบอะไรไม่ชอบก็จะบอกว่าไม่ชอบ <ม S 1> ก็แบบแต่สุดท้ายเราก็อยากเป็นกําลังใจให้เขาทั้งสองคนทั้งทั้งคุณปิ่นแล้วก็ทั้งท่านหญิงอันนินเลย <ม S 1> ก็อยากให้ฝ่าฟันความรักครั้งนี้ไปด้วยกัน ใช่เพราะว่าหลังจากนี้มันอาจจะเจอมันจะเจ็บมันจะเจออะไรเยอะเยอะขึ้นแล้วก็คนดูน่าจะแบบตับพังไปเลยนิดนึงค่ะเขาต้องใช้ทิชชู่เยอะขนาดไหนเยอะเพราะตอนเราดูก็ก็นนั้นอะไรก็เยอะหลังหลังจาก EP เนี้ย EP เนี้ยน่าจะแบบว้าวกับวัฒนธรรมความเหนือความอะไรแล้วแต่ EP เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะได้เห็นตอนท้ายแหละว่าแบบ เรียกได้ว่าปลอมปลอมปลอมใจก่อนที่จะพาไปเป็นอะไรเหรอพี่เริ่มเลยเรา่อนเราตอนอี้พี่หน้าค่อยค่อยอืพีหน้าเดี๋ยวมาทำใหม่วันนี้ก็เป็นอีกวันที่ดูกบบแฟนมีดเวยกันมากใช่วันนี้ก็มีมีมีโชว์มีอะไรใช่่แบบมีโชว์อะไรคะพี่ฟินตีลังกาจ้าจ้าน้องเบ็คลอยมาใช่เหมือนที่พูดมาแล้วเลย ใครจะเชื่อก็เชื่อเลยก็มีมีความพิเศษกว่าใครเพราะว่านอกจากจะได้ดูอีพีนี้ด้วยกันแล้วก็ยังมีโชว์ที่แบบเราขนมาจากภาคเหนือเลยทั้งหมดเป็นความแบบความเหนือเหนือหมายถึงเหนือความขลังายไรนี่หรอมีช้างบนเวทีไหมช้างมีแต่กระต่ายนี่จ้ะนั่นหละกระต่ายจ้ะมีกระต่ายอันนี้คยไทยกินสินค้าหรือเปล่า ไม่ไม่ได้ขายของเลยจะใส่สบายจ้ะเออใส่สบายจริงสบายแค่ไหนไม่รู้ต้องลองซื้อดูค่ะเออเห็นไหมล่ะเก่งมากเอออ่ะเราอ่ะโชว์เหรอโชว์เอาพูดถึงโชว์ก่อนมิไม่ใช่แค่เราสองคนด้วยใช่มิมิอ๋อพูดมาไม่คิดไม่ได้เลย มีหลายคนนะคะมีพี่ๆพี่ๆน้องๆในในซีรีส์เลยใช่มาร่วมร่วมโชว์ด้วยค่ะก็แต่ละโชว์น่ารักมากเข็นตอนซ้อมก็คือแบบอืมน่ารักอะน่ารักหมดเลยมันจะแบบว่าเป็นความมาจอยๆมาเอ็นจอยด้วยกันใช่ถ้ารู้จักเพลงก็ร้องตามได้ใช่แต่ถ้าไม่รู้จักก็ทำเป็นว่าร้องเป็นํำน้ำไปก่อนของเรามีกี่โชว์เอ่ยของหนูเหรอคะ เรื่องจริงที่บินอ๋อเอาเรื่องจริงเอาเรื่องจริงเหรอออสามสามค่ะสามสามโชว์สามชัสามสิบชั่วโมงค่ะที่โชว์ก็อยู่อยู่ตรงนี้กันจนหมดวันเลยอ๋อโอเคขอโทษครับสามสามเพลงสามเพลงสามโชว์มีโชว์คู่โชว์คู่แล้วก็โชว์เดี่ยวอ่าจะมีเพลงที่แบบผู้ปล่อยล่าสุดหรือเปล่าเพลงอะไรคะ เราเพิ่งปล่อยเพลงไปเพลงนี้ปะคะเกี่ยวก้อยเพลงเกี่ยวก้อยมีซีมีอยู่แล้วเพราะว่าเราเพิ่งปล่อย m อมไปแล้วก็ไปเอ่อโชว์บนทีฟ็อกเซตครั้งแรกด้วยแล้วเดี๋ยวมาโชว์ที่นี่อีกที่หนึ่งค่ะทุกคนก็จะได้เห็นที่นี่เป็นครั้งแรกที่ที่ทุกคนจะได้เห็นด้วยด้วยตาเนื้อของทุกคนก็น่าจะแบบว่าตื่นเต้นเนาะใช่แล้วก็มีอะไรอีกฝาก m อมีแล้วกัน ฝาก MV ฝาก MV ค่ะได้ดูกันยังถ้าดูกันแล้วก็ดูอีกรอบนึงก็ได้ค่ะน้องเบ็กก็เปิดวนทุกวันเลยที่บ้านใช่เป็นการปั่นวิวช่วยกันเช่นะเอาฝากถึงแฟนๆที่แบบดูสตรีมมิ่งหรือว่าไม่ได้ดูไม่ได้อไร้ายสตรีมมิ่งก็เอ j นจอยกับเราได้เพราะว่ากล้องจับทุกใช่คุณภาพดีแน่นอนค่ะใช่ใช่ใช่ได้ ใช่ค่ะ oh. มันมันไปในในประเทศไทยนี่แหละที่แบบเราเราคิดว่าทุกคนน่าจะชอบศิลปะแล้วก็วัฒนธรรมของประเทศไทย hmm. ทั้แบบหนูรู้สึกว่าใครได้มาก็น่าจะเอ็นจอยทั้งเรื่อง <Sure. S 1> อาหารสถานที่ท่องเที่ยวหรือพาหนะที่แบบ ตุกๆก็มีแค่ไทยแลนด์หรือเปล่าโอลีหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่หนูรู้สึกว่าใครที่อาจจะเคยมาไทยแลนด์ first time อะไรเงี้ยไม่รู้ว่าจะไปไหนทําอะไรก็ดู MV แล้วก็ทําตามได้เลยนะใช่วันเดย์ก็คือมีความสนุกมีตั้งแต่เออเรื่องแต่เช้าใช่ตอนเช้าไปวัดเสร็จก็ไปนั่งตุกตุกค่อยไปกินข้าวแล้วก็ขึ้นเรือไปนวดสะกนแล้วก็ค่อยไปขึ้นเรือนวดนี่ชอบจริงๆเนาะเหรอีอ้าวใส่ชุด ใส่ก็ได้ค่ะใช่ถ้าถ้าไม่ดูเป็นการรบกวนก็จะชวนธรรมารักกันถูกใจธรรมาตั้งนานห้ามกันหน่อยกระสิทธ์เนเกินเจ็ดคำค่ะคะสนุกมากเนาะใช่บรรยากาศดีมากค่ะอากาศดีแล้วก็ได้ไปเจออะไรที่อะไรใหม่ๆที่เราไม่คิดว่าจะได้ไปแล้วก็ก็ไม่คิดว่า เราจะไปยืนอยู่ตรงนั้นใช่เป็นแบบโอกาสรีที่ดีมากๆแล้วก็ขอบคุณเนาะขอบคุณเราสำหรับทุกๆโอกาสรีเลยค่ะค่ะคลรู้ใช่ไหมว่ามีแฟนๆเขาบนกันเพราะเราได้เจอกันแล้วเขาจะต้องเขาจะบนโอ้โหบนกันเยอะมาก <c oughs> ก็แอบ,บรู้มาบ้างแต่ว่าหมายถึงว่าเวลาที่วเวลาที่ลงอะไรในโซเชียลอ่ะเราก็เราก็ลงด้วยความอยากลงจริงๆไม่ได้แบบจะแกล้งให้แบบไปทำตามที่บนหรืออะไรไม่ ไม่มีเลยใช่แต่ว่าพอไปเห็นก็โอ้แต่ละคนก็บ่นกันเยอะอยู่นะเยอะอยู่แต่ละอย่างโอ้ดทำจริงหรือเปล่าอ่ามิต้องตามไปเช็คแล้วแบบเหมือนจะเห็นเหมือนจะเห็นว่าถ้เห็นเห็นอยู่เห็นอยู่ค่ะเพราะแฟนๆนที่แบบถ่ายรูปที่แบบคนรอบตัวถ่ายอยู่นะเงานี้หน่อยเปรียบเทียบองศาตลกเหมือนนักสืบเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะได้เห็นหมายถึงว่า เวลาที่มันอยากลงหรืออะไรก็จะลงใช่ใจเย็นๆไม่ลงก็ไม่ลงใช่ไปแตกมากไปแตกแตกมากทั้งลูกทั้งไอซิสซอนดี่ลงก็เห็นไม่ลงก็ไม่เห็นไม่เห็นไม่ได้แปลว่าไม่มีเดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวรอดูเลยอยากเห็นถ้าเราอยากทยังไงถ้าเราอยากลงเราก็ เมีโอกาสมีโอกาสไหมหากไม่ดูเป็นการหลงผัวตอบยากจึงไม่เปลี่ยนคำถามดีกว่ะวันกันเพิ่มนะอะไรนะคะวันกันอีกวันอะไรคะนนกัอ๋อมีรูปแค่นั้นค่ะมีคลิปแค่นั้นเหมือนกันค่ะ เม็ดเยอะมาก่ะผมหน้ามาน่ารักมากขอบคุณมากเลยค่ะพอดีเพิ่งตัดมาใหม่เลยชสำหรับที่นี่เลยเดี๋ยวสักพักนึงจะเลิกตัดลรอคะแล้วพรุ่งนี้พรุ่งนี้หายเหรอเออผมประกาศมันเปลี่ยนอะเนาะใช่ผมยาวแบบเสกได้ผมสั้นก็เสกได้เหมือนกันเหนื่อยหรือยังไม่เหนื่อยโอเค เบกเหนื่อยไหมไม่เคยกังฟ้าไม่เหนื่อยเขาเม็ดหรือเปล่าคะเขาใบหรือเปล่อคะเอสเม็ดเยอะจังค่ะเม็ดทำไมเม็ดเยอะอันนี้อันนี้คอมเมนต์จริงป่ะคะว่าแต่เราเลยดิก้ามาก่ถามเบกรู้ยังว่าเม็ดเยอะเมย์ก้ามังกรอ่ะมันมีงาใช่ไหมมันมีงานมัไม่มีงามันคืออะไรัีนะมันมีเม็ดสีดำดำอันนั้นคืออะไรงาหรือเม็ดเม็ด มันไม่มีนะไม่มีใครบอกหนูบ้าหรือเปล่าพี <c oughs> ่น,นี่แหละเราเราู้ตัวเมื่อไหร่ว่ามันไม่ใช่งาแล้วเชื่อไปหมดเลยเหมือนเหมือนเห็นเห็นแฟนๆบอกอยู่ว่าไม่มีงาไม่มีงาแกล้งแกแล้งเอลล์ <c oughs> พี่จางบอกว่าเม็ดเยอะพี่ฟินเป็นการมังกรหรือเปล่าก็คือถ้าสมมติผ่าออกมาไม่มีสีขาวเลยมีแต่เม็ดเม็ดเข้าใจไ่มเม็ดถึงหนัวแต่เม็ดเข้าใจไหมว่าพี่ฟินเม็ดเยอะเหรอ ตัวเองก็เม็ดเหมือนกันนั่นแหละโอ้โหเปล่านี่เปล่าแล้วเปล่ามีมีมีไหมคอมเมนต์ทำบ้างไหมคะการไปฟราซ่าครั้งนี้ก็เรียกว่าแบบเป็นความแบบฝันของพวกคุณสองคนมาก่อนเลยนะไม่อยากไปก็ก็ไม่มีคิดว่าจะแบบ จะไปยืนตรงนั้นได้ไปอยู่ตรงนั้นใช่ค่ะมันยืนแยกกันอยู่มันมันเหมือนไปยืนอยู่ตรงแบบในคนที่แบบเขาระดับโลกกันทั้งหมดเลยคือแถวหน้าของแบบวงการบงการคืออยู่แบบเวิลล์เนาะวงการบันเทิงของเวิลล์เลยเรายังรู้สึกว่าเราตัวเล็กตัวเล็กนิดเดียวเองแต่เราไปอยู่ตรงนั้นก็เหมือนตัวเล็กที่เฉื่อยเพราะฉันเป็นไก่เน่าหรอฉเป็นไก่เน่าทุกทีเลยแต่ว่าช่วงนี้ แบบไปงานแฟชั่นเยอะมากคะเป็นยังไงบ้างคะก็ดีใจค่ะดีใจที่ได้รับโอกาสหลายๆอย่างเนาะในในวงการก็ลองทำอะไรเยอะขึ้นแล้วก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆชอบเนาะชอบไปดูแบบ Different Design ความยูนิ e ของดีไซเนอร์คนนั้นรู้สึกว่าสนุกสนุกมากค่ะอินสปายอะไรบ้างเราบ้างค่ะไปมาแบบหลายงานแล้วอะสำสำหรับหนูอ่ะหนูรู้สึกว่ามันคืองานศิลปะ ชิ้นหนึ่งที่แบบเขาคิดมาอย่างดีมากๆในการที่จะแบบจะแบบได้ออกมาโชว์สักครั้งนึงหรือว่าได้ออกมาอย่างสมมุติไปแฟชั่นหรือว่าสินค้าอะไรก็ตามที่เราจับะคะเรารู้สึกว่าเออวันนึงเราก็อยากทําอย่างนั้นได้เหมือนกันเราอยากเอาศิละปะความเป็นตัวเองหรือว่าอะไรอเงี้ยออกมาพรีเซนเทชันอย่างนั้นมากแต่ว่าก็โฮปฟรี่ค่ะวันเดย์สำหรับน้องเบก๊กหนูชอบสตอรี่ของ เรื่องเรื่องนั้นที่เขาจะ create แต่ละดีไซน์แต่ละแบรนด์แต่ละแฟชั่นทุกๆทุกๆอย่างเขาจะมี story ของเขา <Sure. S 1> ที่เขาอยากสื่อสารออกมาผ่านเสื้อผ้าหน้าผมลุกทั้งหมดอ่ะชอบดูมากๆแล้วรู้สึกว่าตาค้างแลวาวาว้วเววทุกทุกที่อะแม้ว่าจะดูโชว์ไหนอืมอ่ะ่อก้มีการช่วงแรกมีการรีเซร็ตรงนี้เก่งมามีขายมีขายมีขายออนไลน์ด้วยค่ะ ซอินสปายนี้เป็นเมืองเหนือเจ้าอันนี้มีโคมด้วยเจ้าโคมเห็นไหมอะโคีมเจ้านี่โอ้เยอะแยะเจ้ามีน้องสาสะด้วยนี่เห็นเห็นกอกไหนอะน้องสาสะอู่ไหนนี่งามกรจ้าอะไรเสือเสื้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 อเป็นยังไงเป็นโคมเป็นนี้ เป็นงี้ข้างหลังปักงี้เอ้ยไม่ใช่ปักเออสกรีนผิดเป็นฟิลสกรีนใช่ก็จะเป็นเสื้นน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้นียมีขายค่ะที่ถ้าสมมติว่าไม่ไม่ไม่สะดวกมาน้างานก็สามารถค่ะ pre order pre o r ได้ในใไลน์แอดก็มีอะไรเยอะแยะเลยสำหรับสำหรับ EP นี้ใช่ค่ะคือออกแบบใหม่เลย special special only one เขาบอกว่าตุ๊กตาสะสะอันนี้ก็หมดแล้วเหมือนกันใช่วันนั้นก็จะเก่งอาจจะหมดแล้วใช่เหมือนเหมือนของข้างหน้าหมดหมดแล้วเมื่อกี้ที่แบบจริงเหรอใช่ปะโอ้โอแล้วสรุปทุกคนเปลี่ยนเป็นใส่กางเกงตัวนี้นี่ซส์อะไรปีไซส์มั้งค่ะปีไซสปีใสปีไซสปีใสปีใส์องเด็กปีใสของน้องเราไม่เท่ากันเลยเดี๋ยวเดี๋ยวหนูเก็บเรื่องนี้ไว้ใช่ใช่ค่ะ ช่เดี๋ยวหนูบอกผู้บริหารให้เลยค่ะแม่และตอนเปิดโชว์ทุกคนใส่กางเกงตัวนี้ใครบอกหนูลูกแม่เขาบอกหมดแล้วอ๋อหมายถึงว่าเขาเปลี่ยนใส่เลยตอนนี้ใช่ใช่ไหมคะสรุปไม่มีใครใส่สักคนเขาถามพี่หน่อยใส่สบายได้ไป็นการทบไหลซุปตาของหนูไทยน้องเกลอ๋อเป็นไงนน่ารักเป็นในไงอาการเป็นยังไงเล่ามาเราด้านข้างเขาด้วยนะน่ารักมากน่ารักแบบ คือแค่มองหน้าน้องก็น่ารักแล้วอ่ะแล้วน้องแบบเดินมาเล่นด้วยหนัวเขาเป็นเพื่อนกับหนูเขาหยิบเขาหยิบอันนี้มาให้หนูเล่นด้วยใช่ใช่พวกหัวใจพวกอะไรที่โปรในงานแล้วเขาก็เอามาให้เล่นแล้วก็แบบโดดโดดโดดหนูก็เฉียบเก่งมากเกลียว้งด้วยใช่น่ารักมากเลยตื่นเต้นไหตื่นเต้นสิค่ะก็แบบไม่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 กล้าจะแบบไปแบบไปขอถ่ายรูปไปอะไรเงี้ยเกรงใจค่ะแต่ว่าก็แบบ แค่มองก็เข้าใจมากว่าทําไมถึงแบบมีคนแบบรักน้องแล้วก็เอนดูน้องมากๆแล้วก็เป็นอีกหนึ่งคนอยากอยากเป็นเพื่อนน้องเกลวเป็นเพื่อนน้องเกลใช่แค่ยุ่เยอะเหมืนกันน้องเกลหรือน้องฟีนเป็นเพื่อนกันออไอ้เท่ากันะสามพวกสามพวก,กจะน่ารักน้องแก้มชมครูแบบอ๋อเพอานี่หนูนี่หนูมีห <laughs> น้ามาเหมือนน้องเกล่หนูน้องได้เหมือนเกลนะ ถ้าเวิร์กได้เหมือนน้องเกลโอ้ยจะเขินตอนนี้เลยเหรอคู่กับเบกกี้ไงเจอนนาดารุ่นพี่ทันทีกับน้องเกลก่อนให้ความสวยมันติดหนูบ้างได้ไหมหนูสวยอยู่แล้วโอเคถ้าเบกกี้ทำน้องฟินทำด้วยวัดใจกันนะแกพูดว่าไม่ทำสิเราจะได้ไม่ต้องทำ อะไรนะเ้า่งม้างเ่าเงล่าง้่้องไรางข้ลก้าเล่างข้ากล่านข้งล่ด้างไ่งล่อง้าล่้ล่างข้ลงข้างลา้างล่า่างข้ามั้ายลา้าล่้่าง่างขลง้ายลี้่างลา่าลาอข่อ่้า้า่งล้่า่ ใช่หลังหลังจากนี้มันหนักอ่ะหนูหนูไม่รู้เลยว่าแบบ okay, เขาช้ชชยิ้มได้อีกทีเมื่อไหร่ <c oughs> หลังจากนี้ยากค่ะเพราะว่าเพราะว่าเนือเรื่องถ้าคนที่อ่านนิยายหรือว่ารู้ร,รู้พอเรื่องมาประมาณนึงมันจะแบบก็จะน่าจะเดาออกว่าจะเกิดขึ้น <c oughs> เกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ใช่ค่ะก็เป็นซีนใหญ่เหมือนกันซีนใหญ่ทุกทุกอีพีเลยเนาะหลังจากนี้สี้นใหญ่ทุกอีพีสำคัญทุกอีพีไม่เป็นไรโอ้ชีวิตมันมีพรุ่งนี้เสมอนั่นแหละไม่ตามเลยมันมีตัวแฟนเยอะมากให้เบ็คกี้ฝากหน่อยฝากเป็นกำลังใจกันนะฝากเป็นกำลังใจเหรอใช่ตัวแฟนเต็มเลยเนี่ยโอเค so today is the not the last sorry <laughs> today <laughs> today is the ep 11 so let's say not middle but a bit more than middle uh, today we're going to go to what is claire claire we're going Pudai to Plè. Plè. Yep, we're gonna Plè. Plè. Uh, so it's a different setting different scenery i think you guys will really enjoy it um, so if you guys can't make it, there is live streaming tickets. Uh, 850 baht, you can probably still buy it and enjoy the whole performance with us. So we have many shows, many things planned for you guys and yeah, enjoy. Oh <laughs> ฝากเป็นน้องเนยเสร็จแล้วหันไปชมเป็นน้องเกลียวขอเป็นตัวเองได้ไหมคะโอเคก็ก็ฝากฝากอีพีหลังจากนี้ละกันวันนี้ก็มาสนุกด้วยกันในในในความเป็นภาคเหนือก่อนสักหนึ่งอีพีแล้วก็มาเหนือตรงไหนอ่ะฮะมนเหนือตรงไหนอ่ะวันอีพีนี้ไงไม่พี่ฝิ่นต้องพูดเหนืออ๋อเหรออืมน้องบอกพี่เปล่าพี่เปล่าเลยโอเคต้องพูดว่าอะไรก็ ฝากฝฝาากกต้อยนะเจ้า EP นี้นะเจ้าก็มาม่วนนำกันเด้อไอ้เป็นอีสานไปเลยอะไรประมาณนี้แล้วกันค่ะฝากตัวเจ้ายินดีจ้งนะคะลากี้ต้องไปเวลาหนึ่งสองหนึ่งสองเอ็นหนึ่งสองผดใจ่ได้กันไหมผัดใจ่ได้กันผัดใจ่ได้กันหนึ่งสองยิมยิมเป็นฟันน่ารัก เห็นทุกซี่ไหมคะ